ลองของใหญ่ไหมจ๊ะ และจะติดใจ
พ่อเปิดคลิปอะไรแบบนี้ล่ะ อะไรใหญ่ อะไรติดใจ ปัดสี
อยากดูไหมล่ะ เดี๋ยวควักให้ดู ติดใจแน่ถ้าได้ลองตัวนี้ แปรงสีฟัน Denticon หวางต้า บอกเลยว่าเขาเนี่ยออกแบบหัวแปรงแบบ oversize ขนาดยาวพิเศษ 4 เซนติเมตร
โอ้โห
แล้วดูเข้าไปใกล้ๆที่ขนแปรง เห็นอย่างเนี้ยเขาอัดแน่นมาด้วยขนแปรงนุ่ม ultra fine 2ระดับกว่า 4,000 เส้น
โอ้โห แปรงใหญ่ขนาดนี้จะแปรงถนัดเหรอพ่อ
เขาคิดมาแล้ว ถึงจะใหญ่ด้ามจับถนัดมือ ซอกซอนขจัดพลักสะอาดลื่น สะอาดลึกถึงร่องเหงือก นุ่มเกินคาด สะอาดสุดๆ แปรงสีฟัน Denticon หวางต้า มีทั้งรุ่น White Dual และ Black Charcoal ให้ได้เลือกกันนะ บอกเลยใช้แปรงใหญ่แล้วจะติดใจ จนไม่อยากกลับไปใช้แปรงเล็ก
รองจากพ่อก็แปรงสีฟันเดนติคอนหวังตานี่แหละที่ติดใจ
มีจำหน่ายแล้วที่ Tops Lotus Big C Foodland Eve and Boy Beautrium Suruha แม่
ครับ
ก็รู้ว่าจะมาถ่าย TikTok กันนะ แต่หมวกอาบน้ำนี่คือไปเอามาจากไหนอะ